แรคคูน แรคคูนเอาข้าวไหมลูก เอาไหม เอา เอาหรือไม่เอา แรคคูน มานี่ก่อน แรคคูนมาหายายก่อนมา แรคคูนกินข้าวไหม ฮะ เอาไหม แรคคูนเอาไหม คุณเอา ออกไปข้างนอกไหม ฮะ ออกไปหาม่อนไหม แรคคูนเอาของเล่นไหมล่ะ ฮะ เอาของเล่นไหมครับ เอาอาหารไหมนี่นี่นี่ ยายเทใส่นี้ให้แล้วเนี่ย เอาไหมเนี่ย ฮะ เอาไหม เอาไหม เอา เอาก็กินซะ ยายเทให้แล้วนะ ไปไหน อาหารกับน้ำน้องแรคคูน มาเร็ว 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 เอาอาหารไหมครับ แรคคูนเอาอาหารไหมครับ มาเล่นกับยายก่อนมา มา ไปข้างบนดีกว่ามา เร็ว เล่นข้างบนดีกว่า นี่สูง สูงน่าดูเลยแรคคูนอะยาว แรคคูนเป็น สัตว์ตัวยาว เข้าไปในบ้านแล้ว เล่นในบ้านแล้ว ไม่ร้อนเลยอยู่ในนั้นอ่ะ ฮะ ไม่ร้อนเหรอครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอาข้าวไหม อาหารไหมครับ เล่นอยู่ในบ้านแล้ว ส่องใกล้ๆอยู่ในบ้านอยู่ยังไง เอา ส่องดูสิ ส่องดู บ้านนั้นหลัง บ้านหลังเล็กๆนอนยังไง นั่น เสียงน้องม่อนเรียกนะ น้องม่อนจะมาเปิดประตูแล้ว น่ะ ให้ม่อนเข้ามาไหม ดูดิ ไปดูดิ ไปดูที่ประตูดิน้องม่อนอยากเข้าแล้ว ม่อน แม่คุณมองอยู่นี่ม่อน จ๊ะเอ๋ บ้านเล็กๆอยู่ได้เนาะ นั่น เสียงม่อน เสียงม่อน ม่อนอยู่ไหนวะ ม่อนอยู่ไหนวะ <laughs> เอาจมูกเข้าไม่ได้ เอาจมูกเข้าก็ยังดี อย่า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  อย่าอย่าอันเนี้ย เล็บคม ปิดเลย ไอ้คุณ ไอ้คุณมาเล่นกับยายดีกว่ามา กินอาหารไหมครับ กินอาหารไหมครับ เอาไหม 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 กินอาหารไหมครับ ไปใกล้ๆเนี่ย เอา ตาใส ตาใสบงกง นอนตาใสบงกง แม่คุณ แม่คุณ ตาใสจังเลย ตานกเขาแมว ตานกเขาแมว เอาไปใกล้ๆดิ ไปใกล้ๆก่อน วาย เล่นกับม่อนดีกว่า ไม่คุณไม่ไม่ไม่มาหายายไปเล่นกับม่อนดีกว่า มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเปิดประตูแล้วเริ่มมาแล้วแต่ม่อนหายไปแล้ว ม่อนออกไปข้างนอกได้แล้วมั้งแม่ว่า ไปไปกินข้าวไป กินไหมข้าว น้องเล็กคุณ สนเหมือนกันนะ สนเหมือนกันนะ คันอะไร หืม มายายช่วยเกามา ยายช่วยเกามานี่ยายช่วยเกา ไหนคันตรงไหน ตรงนี้เหรอ ใบหูคันไหม ไหน ไอ้อ้วนนะเนี่ย เป็นไอ้อ้วนนะเนี่ย ในหน้าดิ <laughs> แท็กกูน